บอกดีๆก็ได้คนเรามันก็มีลืมกันบ้าง เคยัง
ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉัน เธอจะฉันเอาไว้ แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะทำเธอในใจ
ส่วนใหญ่ผมผมมองตาก็รู้ใจแล้วอะผมมองตาก็รู้ใจแล้วอะว่าเขาจะทำยังไง
他说只要对
You understand?
只要对视就知道了。
啊？ Are you understand? Really?
要示范一下吗？那我们可以小小的示范一小段吗？是今天出门踩到狗屎的这种。
ก็คือ
โอเคโอเค
这样可以了吗？
ไต่ไรไม่ให้ตอมนะครับ อ๋อ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม จะแปลได้ไหม
他说你在
พี่
หืม
หาเสื้อการ์ตูนให้หน่อยดิที่จีมันซื้อให้อ่ะ
找一下我的衣服，
อืม
ใช่ตัวนี้ปะ
是这件吗？
ตัวนี้ปะ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละพี่
อ่าเฮ้ย มือเราก็นุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรนะ
เอาก็มือพี่อ่ะ เด็กช่าง มือสากจะตาย เกิดมาไม่เคยได้จับหรอกมือนุ่มๆอ่ะโอ้โหผมรู้เนี่ยว่ามือลูกคุณหนูมันนุ่มขนาดนี้
จับนานไปเปล่าพอแล้วมั้ง
เอาเสื้อคืนด้วย
OK。
ดี
อืม
เดี๋ยวเฮียไปทำงานก่อนนะจะสายละ
โอเคเจอกันทำไมอ่ะ
哦，怎么了？
อ๋อ
ลืมอะไรเปล่า
你忘记了什么吗？
ไม่นะลืมเหรอ
没忘记什么？
ลืมเหรอ
有忘记吗？
อ๋อ
แค่นี้ใช่ไหมที่ต้องการ是这样对不对？
โอเคนึกว่าลืมกันแล้ว
以为你忘记了。
OK，可以吗？这样可以吧？
ขอบคุณมากครับ
去工作前要干嘛？
อ๋อโหบอกดีๆก็ได้คนเรามันก็มีลืมกันบ้าง
小心哦，那个要小心哦。很真实的入戏了，把鞋子也脱了。
เดไปซ้อมวิ่งป่ะ
ไปไปเออพี่ไปไหนมา
去哪里了？
ยังใส่รองเท้าคู่นี้อยู่อ่ะ
要再穿这双鞋吗？
อืม
对啊。
นี่มันอันนี้มันคู่ใหม่ที่ไปซื้อกับไอ้กัสมานะ
ใช่อะทำไมอะพี่
ใส่สบายไหม
ก็มันก็เจ็บเท้านิดหน่อยอะ
เออก็มันคู่ใหม่แล้วเดย์ก็ไม่พาพี่ไปช่วยเลือกเลยก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
มาถอดรองเท้า
ฮะให้วิ่งเท้าเปล่าเหรอ
เออถอดรองเท้ามาเถอะนะอ่ะลองคู่นี้ดูเดี๋ยวช่วยตัวเองนิดนึงนะเดี๋ยวช่วยตัวเองนิดนึงนะใส่ไหมเนี่ยจำได้ไหมว่าคู่ไหน
เดี๋ยวนะกูใส่ไม่ลงอ่ะแป๊บนึงนะ
เดย์น่าจะเท้าใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
อืมอืมไปเอ้านี่มันคู่เก่านี่
ใช่พี่ซ่อมให้แล้ว
มีทันตะวันด้วยเหรอ
เป็นไงชอบไหม
ชอบ
เลสูงจังเลย
但是有可有可怕的但是
แต่ ผมให้ผมให้คำแนะนำสองอย่าง
啊，还有两个建议，
ที่ ที่จะดู อี พี สิบ จนถึงตอนจบ
就是从第十集到结束，他有一些小建议给你们。
อันแรกเลย รบกวนอย่าดูคนเดียว
就是看的时候千万不要一个人看。第一个建议。
อย่างที่สองนะครับ
第二个，
ก็เตรียมทิชชู่ไว้หน่อยก็ดีนะครับ
然后记得准备卫生纸在身边。
ไม่เอาแล้วจะดูไหม
他说：“就算不要，你们不看吗？”
ไม่ดูด้วยเหรอ
这个画面太久，大家会傻眼，还是还好？
ขนาดนั้นเลยเหรอ
恭喜恭喜三位获得羽毛的手举起来，看看哪里好不好？这真的有感觉，小海是来帮忙一起看诊的了。
Very easy
他说很简单，
哦，OK。
ยังไงครับ
ครับอ่าอันดับแรกนะครับก็ฉีดโบท็อกซ์ให้มันลดริ้ว
他说，请你去打肉毒啦。
ครับลดริ้วรอยในการแสดงสีหน้าก่อนนะครับให้เป็นลดเขาเรียกว่าลด
嗯
static line
嗯
ครับให้ static line มันจาง
嗯，这样
ครับแล้วก็ถ้าอายุ สี่สิบ แล้วมีเขาเรียกว่ามีรอยเล็กๆ อยู่เขาเรียกว่า fine line เป็นรอยที่แบบไม่ได้เกิดจากการแสดงสีหน้าอย่างเงี้ยก็ค่อยมาทำพวกกลุ่มกลุ่มพวก
啊啊
rejuvenation
嗯，哦，好难哦。
อย่างเช่นแบบฉีดฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์หรือว่าทำพวกกลุ่ม
啊
Thermage ทำพวก radio frequency
啊，OK，好，
ไหวไหมพี่
喂，
ไปไหวใช่ไหม
ได้ 可以。
<laughs>
他说，因为其实呢，我们
哎，我觉得这个。
เราไปใบ้เขาผิดไปเองอ่ะ No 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 คุณแปะตรงไหน
ไปสุดท้าย最后一张。
粘得很牢哎，这口袋里面这个。
อันดับแรกเลยก็ขอบคุณทุกคนที่นี่มากๆนะครับ ที่รักเราสองคนมากนะครับ คือที่จริงเอ่อตั้งแต่เปิดตั้งแต่เปิดขายบัตรแฟนแฟนมีตติ้งที่เนี่ยครับ ก็รู้สึกว่าเออคนจะมาหาพวกเราเยอะไหมครับ แต่ว่าก็พอวันขายบัตรก็เหมือนแอบทราบมาว่าแบบเออบัตรบัตรก็ขายขายหมดเร็วมากครับ ก็เลยรู้สึก อืมดีใจอะว่าแบบครั้งนี้คือมันไม่ใช่อ่ะ คือรู้สึกว่าคนมารอพวกเราเยอะมากๆ แล้วก็พอมาถึงที่นี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหคนเยอะจังเลยวะ ก็เลยรู้สึกว่า ต้องทำให้ดีที่สุดอะครับ ครับ เพื่อทุกคนที่เพิ่งเริ่มรู้จักเรา แล้วก็รู้จักเรามานานแล้ว แล้วก็เฝ้ารอเราที่จะมาครับ ครับ ขอบคุณครับ
还可以吗？
เออมองไกลๆหน่อยนะครับแฟนคลับข้างหลังด้วยนะครับผม
OK，请两位往我们的右手边移动。
โอเคมาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้นะครับ